เวลา สิบนาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ณ หอประชุม ศาลาปฏิบัติธรรมจันทสโร วัดผู้น้อย ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี โดยมีท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์ พระโสพลพัฒนาคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย เมตตา เป็นประธานเปิดโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานของนิสิตหลักสูตร พุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธ คณะสังคมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ พระครูชินะวิระบัณฑิต ประธานหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธ กล่าวรายงานถึงความสำคัญในเรื่องวิปัสสนากรรมฐาน นับว่าเป็นขบวนการสำคัญในการช่วยให้การสืบต่อพระพุทธศาสนามีความมั่นคงยั่งยืน การจัดการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัย ได้มีการเรียนการสอนรายวิชา ธรรมะภาคปฏิบัติ ซึ่งเป็นการศึกษาภาคทฤษฎี อันทำให้นิสิตทราบถึงวิธีการและแนวทางปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเป็นอย่างดีในระดับหนึ่ง แต่การเรียนรู้ในภาคทฤษฎีอย่างเดียวไม่สามารถทำให้บังเกิดผลและประสิทธิภาพอย่างเต็มที่ เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ในการศึกษาอย่างแท้จริง มหาวิทยาลัยจึงได้ออกข้อบังคับให้นิสิตปริญญาตรีทุกระดับชั้น ต้องผ่านการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างต่อเนื่องไม่ต่ำกว่า สิบ วัน ต่อปีการศึกษา อันจะเป็นผลให้นิสิตผู้เข้ารับการฝึกอบรมวิปัสสนากรรมฐานได้มีความเข้าใจแก่นแท้ของพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จึงได้ออกประกาศมหาวิทยาลัยให้ดำเนินการจัดโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสำหรับนิสิตระดับปริญญาตรี โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อฝึกภาคปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานและปฏิบัติให้เป็นไปตามข้อบังคับของมหาวิทยาลัย สอง เพื่ออบรมอินทรีย์ให้เจริญแก่กล้าตามกำลังสติปัญญาและบารมีของแต่ละรูปและเป็นพื้นฐานของการฝึกฝนอบรมจิตยิ่งขึ้นไป สาม เพื่อให้นิสิตมีความเข้าใจในสาระสำคัญของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง เพื่อนำไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาและพัฒนาสังคมต่อไป และ สี่ เพื่อให้นิสิตได้ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติครบถ้วน โดยมีคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิตเข้าร่วมโครงการรวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก รูปคน จากนั้นท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณได้กล่าวการต้อนรับคณะคณาจารย์ เจ้าหน้าที่และพระนิสิตผู้เข้าร่วมโครงการ และท่านยังกล่าวให้ความสำคัญต่อมหาวิทยาลัยที่ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้น เพื่อให้การสืบต่อพระพุทธศาสนายังคงอยู่สืบต่อไป อีกทั้งยังถือว่าโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานของคณะพระนิสิตที่ได้เดินทางมาปฏิบัติที่วัดผู้น้อยโดยมีคณะพระนิสิตจำนวนมากที่มาเข้าร่วม ถือเป็นโอกาสดีของวัดผู้น้อยและชาวบ้านผู้น้อย รวมถึงศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทอง ที่จะได้มาร่วมบุญถวายภัตตาหารแด่พระนิสิตผู้เข้าร่วมโครงการในทุกวันอีกด้วย โดยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้แล้วท่านยังได้ถวายความรู้แนวคิดเกี่ยวกับโครงการที่ท่านได้รับรางวัลของฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี โดยมีท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณเป็นประธาน เพื่อให้พระนิสิตนำความรู้และแนวคิดไปต่อยอดในการทำงานให้กับคณะสงฆ์ต่อไป
ปีนี้เป็นปีที่เก้านะที่มาปฏิบัติกันนะ
ผมก็ถือว่า ได้เวลาอันเป็นมงคล ผมจึงขอเปิดการฝึกอบรมปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ของนิสิตการจัดการเชิงพุทธ
ณ บัดนี้ขออนุโมทนา
คุณผู้ชมจะติดตามการทำงานของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี และกิจกรรมต่างๆของวัดผู้น้อยนี้ได้ในที่นี่เศรษฐีเรือทอง รัชดาทรัพย์สินรายงานจากสำนักงานข่าวมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย พบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ